สบายดียามเช้าพี่น้อง วัดภูเขาทอง มาไหว้พระวัดภูเขาทองอีก มาแล้วติดใจเลยพี่น้อง มาไหว้พระพุทธเจ้า
ได้ยินมาว่า วิปัสสนาเท่านั้นสำคัญกรรมฐานไม่สำคัญ
วัดภูเขาทอง
ก็เถียงกันอยู่นั่นแหละไม่สิ้นสุด
เช้าวันอาทิตย์
สมถะดียังไง วิปัสสนาดีอย่างไรก็เถียงกันไปเถียงกันมา
ป่าใหญ่พี่น้อง
ก็ไม่ได้ผลอะไร
ป่าใหญ่
ปฏิบัติสมถะก็ลงมือปฏิบัติไป ลงมือปฏิบัติวิปัสสนาก็ลงมือปฏิบัติไปตามวิธีที่อาจารย์ท่านสอน ท่านสอนวิธีไหนแล้วปฏิบัติไปตามวิธีนั้นไม่ต้องไป
บรรยากาศทางขึ้นพี่น้อง
ยกขึ้นมาเป็นข้อโต้เถียงกันว่า
วันนี้อากาศดี
วิปัสสนาอย่างเดียวเท่านั้นดีสมถะไม่ดี หรือปฏิบัติอย่างนั้นเป็นสมถะก็จะเป็นวิธีประเสริฐ
ภูเขาทอง
ปฏิบัติที่เรียนที่ปฏิบัติอยู่นี่เป็นวิปัสสนาเป็นวิธีที่ปฏิบัติเป็นวิธีที่ประเสริฐ วิปัสสนาเป็นสูงสุดแล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมาไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าหากว่าจะให้ได้ผลจริงๆก็ลงมือปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติแล้วก็ต้องเข้าใจอีกด้วยว่าขั้นต้นของการปฏิบัตินั้น ก็ยังพูดไม่ได้ว่า
พาขึ้นไปเบิ่งด้านบนพี่น้อง
อย่างไรกันอย่างไรกันแน่ เบื้องปลายจะเป็นอย่างไรกันแน่
ภูเขาทอง
ต้องค่อยๆปฏิบัติไปให้จิตเกิดความสงบให้จิตเกิดความ เป็นอันหนึ่งอันเดียวไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดไปในเรื่องต่างๆจน กระทั่งว่าเป็นตัวตนเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ ปฏิบัติลงมือปฏิบัติไปเพราะว่าการปฏิบัติท่านก็บอกไว้แล้ว มีถึงสามขั้น ขั้นต้นก็เป็น ภาวนาหรือบริบริกรรม นี่ก็ขั้นหนึ่งบริกรรมบริกรรมภาวนา
ด้านล่าง
หรือบริกรรมนิมิตก็ต้องขั้นหนึ่ง แล้วไปอุทานิมิต แล้วไปปฏิภาคนิมิต นี่สมถะท่านวางไว้สามขั้นขั้นอย่างนี้ พอไปถึง ปฏิภาคนิมิตแล้ว ก็เป็นเรื่องที่จะเข้าไปสู่ฌาน เข้าไปสู่ฌานแล้วก็ไปสู่วิปัสสนา พอเข้าไปสู่วิปัสสนาก็จะบรรลุ มรรคผลบรรลุมรรคผลก็ ขั้นแรกก็ต้องเป็น มัคคจิตผลจิตขั้นที่หนึ่งคือ
ด้านในพี่น้อง ด้านบน
ต้องตั้งใจ
ลมเย็นดีพี่น้องมื้อนี้ ได้รับอานิสงส์จาก
เมื่อได้
ลมอากาศ
แก่โสดาบันโสดาเป็นผลก็เกิดความสับสนขึ้นมาอีกว่าทำไมถึงอย่างนั้นอย่างนี้
หนาว
ปฏิบัติอย่างนั้นไม่ถูกปฏิบ อย่างนี้ไม่ถูก ก็ว่ากันไปต่างๆนานา บางคนทำเจริญวิปัสสนา พอ กำหนดได้ว่านามรูปเกิดดับ เรียกว่านามรูปปริเฉทญาณ นั่นแหละเกิดความรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ เพียงแต่ได้เบื้องต้น
ข้างบนลมเย็นพี่น้อง
ฉะนั้น
ไม่ลมแรง
แม้ปฏิบัติก็ต้องเข้าใจด้วย ว่า เมื่อปฏิบัติแล้วไม่ใช่ว่าถึงทีเดียวแล้วเป็นอันว่าถึง
ลมแรง
ว่า ว่าโสดาว่าอรหันต์
บัวงามอ่ะพี่น้อง
ง่าย แต่ว่าเวลาถึงแล้วก็ ไม่ใช่ว่าทำทีเดียวแล้วบรรลุมรรคผลนิพพานเลย บางคนก็ว่าลงมือทำมาเป็นเวลาหลายวันแล้ว ลงมือทำเป็นเวลาหลายเดือนแล้วก็ยังอยู่ตรงนี้แหละ
อืมข้างล่างสวยงามดี
ไม่ถึงไหน อาจารย์ผู้สอนก็ถามว่าเป็นยังไง แล้วก็
เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนด้านบน
และวิธี ให้ทำ ศีลให้บริสุทธิ์รักษาศีลให้บริสุทธิ์เอาไว้ ปฏิบัติ
เมื่อนี้ลมแห้งพี่น้อง
การ
บ่ฮ้อน บรรยากาศดีผู้ใดเห็นคลิปนี้ขอให้ร่ำให้รวย
ได้
ถูกหวย
ได้ได้ ว่า
สิบล้าน
ไม่ได้
ขอพอแต่สิ่งที่ดีๆ
ให้ดูที่ทาง อย่าให้จิต
มีความสุขใจพี่น้องที่ได้มาไหว้
ทางนั่นเอง ให้จิตเกาะกุมอยู่กับคุณงามความดี
พระสารีริกธาตุองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อะไรที่เป็นของดี ไว้ แล้วก็ค่อยๆปฏิบัติ
ประดิษฐานไว้วัด
ไป
ภูเขาทอง
ปฏิบัติไปถึงที่ ทางที่เราต้องการแล้ว ตัวเองได้ว่า อ๋ออย่างนี้เองที่ว่าเป็นปฏิบัติที่ว่าเป็นผลของปฏิบัติเป็นอย่างนี้ นี่แหละท่านทั้งหลาย แม้แต่การปฏิบัติก็ไม่ใช่ว่าทีเดียวจะถึงขั้นสูงสุดต้องค่อยๆปฏิบัติไป
บัวงามพี่น้อง
แล้วจึงจะถึงที่ที่คนปรารถนาแล้วต้องการแล้วตั้งใจไว้แล้ว แล้วก็จะเกิดความรู้
ในมุมสูง
เพราะฉะนั้นความเข้าใจในคำสอนในทางพุทธศาสนานั้น
ด้านบน
ต้องค่อยๆทำความเข้าใจ อย่านึกว่า นี่เป็นสูงสุดแล้วนี่เป็นต้นทางนั่นเป็นขั้นต้น ต้องพยายามทำความเข้าใจ ให้ชัดเจนในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง แล้วก็เอาการปฏิบัติเป็นหลักเข้าไว้ อย่าเอาแต่ความรู้เป็นหลักอย่างเดียว ต้องเอาความเอาการปฏิบัติ ข้อใดข้อหนึ่งก็ได้แต่เราต้องเข้าใจแนวของการปฏิบัติ เรื่องนี้ เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา
วัดนี้ ใส่รองเท้าก็ได้เลยพี่น้องเพิ่นบ่ให้ถอด
จึงขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้
เข้าข้างในไม่ต้องถอดรองเท้า ขึ้นลงคนละทางครับ
ပြန်စီးရမှာလေဒီကနေလို့
ด้านบน องค์นี้สวยงามดีพี่น้องประดิษฐาน สวยงามบ่พี่น้อง ไว้ประกอบ